สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในรายการ osaki STV เหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Paladins ครับอันนี้ผมก็เล่นตัว sniper ครับผมเป็น
นินจาก็มี
อีกอาชีพหนึ่งที่ คนเล่นกันเกือบทุก map เพราะว่า
มันไม่มีตัวฮิวเลย
มัน ถึกเอ้ยไม่ใช่ มัน damage แรงแล้วก็ยิงไกลได้อะไรเงี้ยครับ เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าเล่นกันทีเดียว แล้วก็ อีกอาชีพที่น่าสนใจก็มีนินจา
Man or woman, young or old, my sights are steady and my trigger cold.
นะครับผม นินจานี่ผมเห็น ทุกเกมที่ผมเล่นเลยนะว่า
ไม่อยู่ไปถอยหลังแล้ว
จะมีอาชีพนี้ แล้วเราจะมาแนะนำ
เห็นไหมตัวนั้น
เล่น snipe ครับ เจาะออกก่อนเลยครับอันดับแรกเจาะเกราะครับผม
โน โดนแน่
Locked and loaded.
เดี๋ยว
แล้วก็
ทำไมนินจามันออก
skill Q เป็นระเบิดช็อตนะครับ เป็นเหมือนว่าไฟช็อตอะไร F เป็น wing นะครับ เป็น warp แบบ teleport อย่างเงี้ยครับ คลิกขวาชาร์จ คลิกขวาชาร์จ แล้วก็คุณจะสังเกตนะครับว่าจะมีหลอดเนี่ยครับทำให้แรงมากขึ้น ครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันในทีมผมนะครับ ก็มีนี่ครับพี่เดย์นะครับผม แล้วก็ น้องซันเล่น bomber นะครับ แล้วก็ พี่นิวเล่นตัวแท้งนะครับ ส่วนพี่บูก็เล่นนินจาเหมือนเดิม ครับ เกมจะเริ่มอีกใน 5 นาทีครับผม
ไปลุย
พร้อมนะครับ
Light the fires.
มาแล้วครับ ผมจะบอกเลยครับ อุ้ย ตกเลย
บอด นี่
เอ้านินจาโดนกูดิ
โอเค ผมเคลียร์แล้วมาพี่เดย์มานี่เลยผมยิงให้แล้ว
อ้าวโดนไปดิ
โอเค เรียบร้อย เอาว่ะมาดีว่ะมาดีว่ะมาดีว่ะ
Tag 'em and tag 'em.
มาดีว่ะ
อ้าวโดนไปดิอุ้ยกูตาย
ข้างบน
แทงไปแทงไป
ไอ้นั่นไอ้
ตัวแทงมันอยู่ข้างหลังช่างมันปล่อย
พี่เดวิ่งหนีไปพี่เดวิ่งหนีไปก่อนวิ่งหนีไปก่อนเดี๋ยวเก็บให้ ไอ้เหี้ยมันไปไล่ฆ่าตัวนี้ทำไมวะตัวแข็งแม่งเล่นเป็นหายสัตว์ ตาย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 
Try and run.
นินจาอยู่ข้างบน
Know who you're messing
ตายละ
Just what the doctor ordered.
ธนูอยู่ข้างบน ธนูอยู่ข้างบน
เสร็จตายตายหนูตายหนูตาย เอ้ยระวังระวังนินจาอยู่บน นินจาตายแล้วนะ
เกือบตาย ตายบอก ตาย
Come and get me. Beating my
ตัวแทงตายตัวแทงตาย
Still shoot.
หมาตายหมาตายหมาตายโอ้โหยาวไปยาวไป นักธนูเด้งนักธนูเด้ง ดันเลยครับดันเลยครับดันเลยครับ โหตอนนี้มันนิ่มครับผม
Escape route ready.
วู้
ดูผมบินดูผมบิน
Let's make this interesting.
โอ้ย พี่บูเกมนี้เป็นไงบ้างครับหวานไหมหวานไหม
ชิวอ่ะ
<laughs>
ถึงจะตายไปหนึ่งก็ชิวอ่ะ
เนี่ยบอกแล้วต้องให้ซันเล่น Bomber เห็นป่ะเรามันเอาจริงไงเราถึงชนะเนี่ยยกเครดิตให้น้องซันเลยครับเนี่ย
Bomber เรียกตามมันนะ Bomber
Point spawning in 15 seconds.
เดี๋ยวเราจะได้เงินพอเราชนะตาหนึ่งเราจะได้เงินเพิ่มครับเราก็จะมาซื้อเกาะ
เล่นเลยสัตว์
A perfect fit.
โอเค ในคลิปนี้ผมว่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ชนะแบบใสๆนะครับผม
2,
Always up for a
ใครที่สนใจอยากเล่นก็หาทีมมาครับ55ครับสนุกสนุกเหมือน
เล่นโง่อะ
เกมคล้ายๆ Overwatch เลย
ของดิ
ไปเป็นตายตัวพี่ตัวมัน
ตัวฝั่งโน้นดิ
มันเอา
เอาดิเอาดิ
กดเหรอ ulti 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 โคตรโง่เลย
อันตีแล้วไงอ่ะดูพี่ดิ ปันตาคิว
นิ่มๆครับ
โดนเลย
นินจาเหรอ นักธนูเหรอ
But no, you want it the hard way. Try and run.
เอาผมว่าพี่ไอ้ นี่เดินตายแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะตายแทงก่อนแทงมันก่อน เกือบเกือบ
Not getting paid enough for this.
มาทำไมมาทำไมมาทำไม ตายไปดิ
That's 11.
ดันเลยดันเลยดันเลย
Stay away from me.
Like this. Hit the spot, healer.
ไป
มันตีมาแล้ว
ไป
ไม่ตาย
โอ้ยโดนระเบิด โอ้โดนนินจาปาระเบิดใส่ เกมนี้ก็น่าจะ win win ครับผม โหเกมนี้นิ่มๆเลย ครับผมตอนนี้ก็ อีกนิดเดียวก็จะดันไปถึงฝ่ายศัตรูนะครับ โอ้ดูดิผมวิ่งไกลชิบหาย หัวแตกนินจาหัวแตก นะครับ
บอกแล้ว
ก็ใครที่สนใจเกม Paladins นะครับผมมีให้เล่นฟรี
ประเด็น
ใน Steam นะครับ
อะไรนะพาราดินเหรอ
โหลดฟรีได้เลยนะครับผม
นะ
ไม่เสียตังค์เกมนี้คล้ายๆแนว Overwatch แล้วก็จะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆครับผม
ถึงจบเร็วไง
อันนี้ก็เวลาเราเล่นก็จะเป็นโชว์ครับว่าอันนี้ตายครับผมตายไป 1 นะ
ได้ top damage เว้ย
ครับ ตายไป1แล้วก็เครดิต765 damage 34,000 object time 30คือแต่ละ stack แต่ละอันคือจะไม่เหมือนกันครับผม โอเคครับก็
เอาจริง
ไม่ได้เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบกันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ